สวัสดีครับ น้าๆ คนมักหาอยากหากินทุกคน มื้อนี้บ่าวอีสานกะมาแพ็คของคือเก่าแล้ว แพ็คของส่งน้าๆ เพิ่นนะครับ ก็สิมาตอบคำถามนะครับ สำหรับที่มื้อคืนนี้น้าเพิ่นทักมานะครับ โทรมาเลยล่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปสั่น เพิ่นไปสั่นตอกแล้วหนูมันเห็นไฟนะครับ หนูมันเห็นไฟ แล้วมันหลบนะครับ แล้วมันหลบ คล้ายๆ ว่ามันตื่นนะครับ เฮาควรเฮ็ดจั่งใดนะ เพิ่นโทรมาถามมื้อคืนนี้ ผมก็เลยให้เทคนิคเพิ่นไปนะครับ คือว่าคันมันตื่นไฟนี่คือมันต้องมีคนมาหาอยู่แล้วนะ คนมากวนมันอยู่แล้ว ผมก็เลยทักไปบอกว่า คันเฮาสั่นเวลานี้ไป คันมันตื่นให้เฮาเปลี่ยนเวลาเบิ่งนะครับ ลองเปลี่ยนเวลาเบิ่งนะ แบบว่าคันเฮาไปสั่น ปกติเฮาไปสั่นทุ่มหนึ่งจั่งซี้ เฮาลองเปลี่ยนเวลาไปสั่นจัก 3 ทุ่มเบิ่งนะครับ หนูมันอาจจะตื่น แล้วก็ห้ามยืนจุดเก่านะ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปสั่นหม่องหั้นแล้ว แล้วเพิ่นยิงบ่ถืก แล้วบัดยามเพิ่นไปสั่นแล้วมันมีไฟน่ะนะ มันตื่นไฟ ก็เลยว่าเปลี่ยนเวลาเบิ่ง เปลี่ยนเวลาไปสั่นเบิ่ง แล้วก็ห้ามยืนจุดเก่านะครับ ตอนเพิ่นโทรมา เพิ่นกะอันนั้นละ <laughs> จักสิว่าจั่งใด บ่ทันได้หนูนะครับ เฮาก็บ่พอ 30 นาทีดอก ประมาณ 10 นาทีนี่แหละครับ ก็นั่งเฮ็ดตอกอยู่นะ นั่งเฮ็ดตอกอยู่คราวเดียว โทรมาอีก เพิ่นบอกว่า อาจารย์ อาจารย์เบิ่ง เพิ่นว่า ผมได้แล้วครับ ว่าซั่น ได้ผลอีหลี เพิ่นว่า ผมเปลี่ยนจุดยืน เพิ่นว่า แต่เป็นหนูน้อยนะ เป็นหนูน้อย ยังเป็นหนูน้อยอยู่ บัดนี้เพิ่นก็บอกว่า เดี๋ยวผมสิไปแก้มืออยู่ เพิ่นว่า เพราะว่าตอนมันเข้าน่ะมีแต่โตใหญ่ๆ เพิ่นว่า ขนเหลี่ยมม่องๆ เลย ผมก็ว่า โอ้ โอเคครับ โอเค เอาเทคนิคผมไปใช้เบิ่งเด้อ คือคันเฮายิงพลาดไปแล้วน่ะ ยามเฮาไปสั่นน่ะ บ่ว่าหม่องใดดอก หนูมันสิตื่นนะ มันสิฮู้นะครับ ให้เฮาเปลี่ยนหม่อง เปลี่ยนหม่องสั่น เปลี่ยนหม่องสั่น แล้วก็อย่ายืนจุดเก่า เปลี่ยนหม่องสั่น อย่ายืนจุดเก่า แล้วก็ห้ามไปเวลาเก่านะครับ เปลี่ยนเวลาไปจากทุ่มหนึ่งเป็น 3 ทุ่มจั่งซี้ก็ได้นะครับ บ่พอ 10 นาทีดอกนะ ผมกำลังสิเข้าไปนอน เฮ็ดตอกแล้วกำลังสิเข้าไปนอน โทรมาหาผมอีกนะครับ บัดทีนี้ ยกหนูตัวบักใหญ่หนึ่งให้ผม เพิ่นว่าเรียบร้อยแล้วอาจารย์ ผมลองเฮ็ดไอ้วิธีนี้เบิ่ง เพิ่นว่า โอ้ย อย่าเอิ้นอาจารย์เถาะเลยว่า ผมแค่ฮู้ก่อนซื่อๆ นะครับ ในโลกนี้บ่มีไผโง่ไผฉลาดดอก แค่ผมฮู้ก่อนซื่อๆ ผมก็เลยบอกนะ อย่าเอิ้นอาจารย์เถาะเลยว่า มันเป็นเขินๆ จั่งใดดอกนะ เพิ่นเอาหนูตัวบักใหญ่หนึ่งมาให้ ไอ้เหล็กน่ะ ลูกศรน่ะ ลูกดอกน่ะ จนว่าโง่เนาะ จักตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่ จนว่าโง่นะครับ เพิ่นยกขึ้นให้เบิ่ง ป๊าดโธ่ หนูสูสีแล้วครับ เกือบมีโลแท้ เพิ่นว่าหนูทางพุ้นเพิ่นหลายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่นะ ก็ขอบคุณหลายๆ นะที่รีวิวนะครับ หลังการใช้งานเพิ่นก็ว่าตอกสั่นง่าย เพิ่นกลับบ่แม่น 6 ทุ่มพุ้นบ่ มื้อคืนนี่นะ เพิ่นก็ว่าตอกนะถืกหมอกกะอยู่ได้นะ เพิ่นสั่งตอกเนื้อไป ก็ขอบคุณหลายๆ นะที่รีวิวนะ มื้อนี้ก็มีเรื่องมาเว้านิดๆ หน่อยๆ ให้ฟังนะ ต่างแพ็คของไป อันนี้ก็เป็นตอกเนื้อนะครับ ส่งเพิ่นนะ ก็สั่นให้เบิ่งเลยนะครับ ทุกคู่มันต้องออกไป ต้องเป็นจั่งซี้ ต้องสั่นง่ายๆ นะครับ คันเฮาสั่นบ่ได้ เฮาก็ลองเอาไปฝึกเบิ่งนะ ออกจากมืออีสานต้องเป็นจั่งซี้ ออกจากมือบ่าวอีสานเนี่ย ในช่องผมบ่ฮู้ว่าเสียงมันเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าเฮาต้องเบิ่งเส้นตอกนะ เสียงมันอาจจะบ่คือกัน เฮาต้องเบิ่งเส้นตอกว่ามันตีกันทุกเส้นบ่นะ บ่ต้องสั่นแฮงนะ บ่ต้องสั่นแฮง สั่นค่อยๆ ครับผม เนี่ย ประมาณนี้เลย ลางคนนี่สั่นแบบว่ามันเคาะกล่องสุดนะครับ แบบนั้นบ่พอ 3 มื้อดอก ปลายตอกมันสิแตกนะ คันปานนั้นนะ ก็แสดงว่าเฮาสั่นแฮงโพดนะครับ ของผมสั่นมานี่ 2 ปีก็ยังคือเก่าอยู่ 2 ปี 3 ปีก็ยังคือเก่าอยู่นะครับ บ่ได้มีความเสียหายหยังเลย เพราะว่าผมสั่นแค่นี้นะ แฮงยามมื้อคืนมันแฮงเงียบ แฮงหนูมาแฮงสั่นค่อยๆ นะครับ แต่ว่าอันแบบเคาะว่ามันกล่องสุดนะ บ่พอปีนะครับ เดี๋ยวปลายมันสิแตก มันสิเสียตอกนะครับ แล้วก็ว่าตอก บ่ว่าแต่ตอกค่ายใดก็สิสั่นแฮงปานนั้นนะครับ แตกเบิดนะ คันแม่นมัดไม้ไผ่มาก็แตก คันสิสั่นแฮงปานนั้น มัดท่อนไม้ไผ่มาสั่นก็แตกคือกันนะครับ ก็เลยอยากมาแนะนำนะ สั่นค่อยๆ สั่นค่อยๆ อันนี้บ่าวอีสานจะแพ็คของให้เพิ่นก่อนครับ เดี๋ยวสิไปส่งบ่ทันนะ ฟ้าวกับเพิ่นนะ เข้าใจนะ ในการส่งของผมก็เคยสั่งคือกัน ผมก็เคยสั่งของออนไลน์คือกันนะ เพิ่นคืออยากได้ความเร็วนะ ผมก็เข้าใจ ผมก็พยายามเฮ็ดให้ได้เร็วที่สุดนะ ผมก็ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนบ่าวอีสานนะครับ กับตอกนักรบ ผมก็สิพยายามเฮ็ดออกมาให้ได้ดีที่สุดนะครับ ฮู้อยู่ดอกว่าดีที่สุดนะมันบ่มีในโลก แต่ว่าก็พยายามเฮ็ดออกมาให้ตอบโจทย์นานาที่สุดนะครับ ตอบโจทย์ทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณที่คอยสนับสนุนนะครับ ผู้ใดสนใจก็สั่งมาได้นะครับ เดี๋ยวเอาตอกไปส่งเพิ่นก่อนนะครับ สวัสดีครับ